น้องๆ เคยได้รับอิทธิพลจากโฆษณาไหมครับ ประมาณว่าได้ยินเรื่องหนึ่งอยู่บ่อยๆ จะทำให้เราคิดถึงมันโดยไม่ทันได้ตั้งตัว โดยเฉพาะช่วงนี้ผมได้ยินเกี่ยวกับฮิปโปตัวหนึ่งที่ชื่อว่าหมูเด้งครับ ในขณะที่ทุกคนรอบตัวกำลังชื่นชมกับความน่ารักของมันเนี่ย ตัวผมเองกลับไม่รู้สึกอะไรเลยครับ หมูเด้ง ไม่ว่าเราจะเลื่อนผ่านฟีด Facebook ยังไงเนี่ย หมูเด้งก็จะโผล่ออกมาครับ หมูเด้ง ดังนั้นในการสอบเนี่ยน้องๆ จะต้องประคองสติเอาไว้ให้มั่นครับ อย่าให้สิ่งเร้าภายนอกอย่างหมูเด้งมารบกวนจิตใจน้องได้ครับ ดังนั้นหมูเด้ง เอ้ย บทเรียนของเราในวันนี้เนี่ยน้องๆจะต้องใช้ความรู้จากหมูเด้งใน part ที่แล้วในการหมูเด้งในวันนี้ครับหมูเด้งเอาล่ะเมื่อน้องๆพร้อมจะเรียนกันแล้วเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I know หมูเด้ง a little ครับ ตอนที่ สิบหก หมูเด้งเอ้ยไฟฟ้าสถิต part ที่ สาม สนามหมูเด้งเอ้ยสนามไฟฟ้า สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้จะเป็น part เกี่ยวกับหมูเด้งไอ้พอได้แล้วเป็นเนื้อหาที่ต่อจาก part ที่แล้วในเรื่องกฎของคูลอมครับจากการที่เราได้สมการที่อธิบายขนาดของแรงที่เกิดขึ้นระหว่างประจุสองตัวครับแต่ก็อย่างที่พูดไปครับการจะได้ขนาดของแรงที่เกิดจากประจุเนี่ยเราจะต้องมีประจุสองตัวครับเราถึงจะสามารถหาขนาดของแรงได้ดังนั้นถ้าเกิดมีประจุอยู่เดี่ยวๆตัวเดียวเนี่ยเราก็หาแรงที่เกิดจากประจุตัวนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับแต่เราสามารถหาอิทธิพลหรืออำนาจทางไฟฟ้าที่เกิดจากประจุตัวนี้ได้ครับจากสมการกฎของคูลอมที่มันจะต้องมีประจุตัวที่หนึ่งกับประจุตัวที่สองให้เราสมมติว่าประจุตัวหนึ่งจะมีขนาดเท่ากับบวกหนึ่งคูลอมดังนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ในสมการเนี่ยคืออำนาจทางไฟฟ้าของประจุ Q ที่ส่งผลให้เกิดแรงต่อประจุบวกหนึ่งคูลอมครับและเราจะเรียกอำนาจทางไฟฟ้าของประจุ Q ตัวนี้ว่าสนามไฟฟ้าครับซึ่งจะมีสมการคือ E เท่ากับ เค คิว ส่วน R ยกกำลังสองและมีหน่วยเป็นนิวตันต่อคูลอมหรือว่าโวลต์ต่อเมตรทีนี้การจะรู้ว่าสนามไฟฟ้าของประจุไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยมีอำนาจทางไฟฟ้าต่อจุดจุดหนึ่งแค่ไหนก็ให้เราเอาประจุบวกหนึ่งไปวางไว้ที่จุดนั้นครับยิ่งขนาดของประจุที่เป็นเจ้าของสนามไฟฟ้ามีค่าเยอะสนามไฟฟ้าก็จะมีค่าเยอะและแรงที่เกิดขึ้นกับประจุบวกหนึ่งก็จะมีค่าเยอะตามไปด้วยครับแต่ถ้าเกิดเรานำจุดบวกหนึ่งตัวนี้ไปวางอยู่ใกล้กับประจุที่เป็นเจ้าของสนามไฟฟ้าค่า R หรือว่าระยะห่างจากประจุก็จะมีค่าน้อยลงสนามไฟฟ้าก็จะมีค่ามากขึ้นแรงที่เกิดขึ้นกับประจุบวกหนึ่งก็จะมีค่ามากขึ้นครับแต่ถ้าเกิดเรานำจุดบวกหนึ่งตัวนี้ไปวางให้ห่างจากประจุไฟฟ้าค่า R หรือว่าระยะห่างก็จะมีค่ามากขึ้นสนามไฟฟ้าก็จะมีค่าน้อยลงแรงที่เกิดขึ้นกับประจุบวกหนึ่งก็จะมีค่าน้อยลงตามไปด้วยครับดังนั้นถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าณจุดใดๆได้รับอิทธิพลจากสนามไฟฟ้าจากประจุตัวนี้แค่ไหนเนี่ยให้นำจุดบวกหนึ่งคูลอมไปวางณจุดนั้นครับ ทีนี้ถ้าน้องลองสังเกตดีๆเนี่ยเจ้าสนามไฟฟ้าของเราเป็นปริมาณเวกเตอร์ครับดังนั้นคำถามที่สำคัญคือสนามไฟฟ้ามีทิศทางไหนครับทีนี้ในการสมมุติที่มาของสนามไฟฟ้าเนี่ยเราจะสมมุติจุดที่เราสนใจด้วยจุดบวกหนึ่งคูลอมใช่ไหมครับดังนั้นจุดบวกหนึ่งคูลอมที่เจอสนามไฟฟ้าจากประจุบวก Q จะทำให้แรงที่เกิดขึ้นมีทิศทางพุ่งออกจากประจุบวก Q ครับดังนั้นสนามไฟฟ้าจึงมีทิศทางพุ่งออกจากประจุบวกและในทางกลับกันถ้าประจุบวกหนึ่งคูลอมได้เจอกับสนามไฟฟ้าจากประจุลบ Q จะทำให้แรงที่เกิดขึ้นมีทิศทางพุ่งเข้าหาประจุลบ Q ครับดังนั้นสนามไฟฟ้าจึงมีทิศทางพุ่งเข้าหาประจุลบหรือจะพูดให้จำง่ายคือประจุบวกสนามไฟฟ้าพุ่งออกประจุลบสนามไฟฟ้าพุ่งเข้าครับและเจ้าเส้นเวกเตอร์ที่บอกทิศทางของสนามไฟฟ้าเนี่ยเราจะเรียกว่าเส้นแรงไฟฟ้าครับซึ่งถ้าประจุไฟฟ้าของเราเป็นทรงกลมเนี่ยเส้นแรงไฟฟ้าจะกระจายตัวอย่างสมมาตรรอบตัวประจุไฟฟ้าครับดังนั้นระยะทางที่ออกห่างจากประจุไฟฟ้ามีค่ามากขึ้นเนี่ยระยะห่างระหว่างเส้นแรงไฟฟ้าก็จะมีค่ามากขึ้นไปด้วยครับนั่นแปลว่าความเข้มสนามไฟฟ้าณบริเวณนั้นมีค่าลดลงเมื่อเทียบกับจุดที่อยู่ใกล้กับประจุไฟฟ้าครับซึ่งมีระยะห่างระหว่างเส้นแรงไฟฟ้าค่อนข้างใกล้ชิดกันครับนั่นแปลว่าสนามไฟฟ้าบริเวณใกล้กับประจุไฟฟ้าจะมีค่ามากกว่าครับดังนั้นเราจะเรียกสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุไฟฟ้าตัวนี้ว่าสนามไฟฟ้าไม่สม่ำเสมอครับ แล้วสนามไฟฟ้าที่สม่ำเสมอหน้าตาเป็นยังไงก็จะประมาณนี้ครับเป็นสนามไฟฟ้าที่เกิดจากการวางแผ่นประจุขนานกันทำให้การวาดเส้นแรงสนามไฟฟ้ามีลักษณะขนานกันครับเป็นการบ่งบอกว่าณทุกๆจุดระหว่างแผ่นประจุนี้สนามไฟฟ้าจะมีขนาดเท่ากันในทุกๆจุดเลยครับ นอกจากนี้ครับเจ้าสนามไฟฟ้าของเราที่มันเป็นปริมาณเวกเตอร์เนี่ยนั่นแปลว่ามันสามารถหักล้างจากทิศทางได้ด้วยครับและจากการที่มันหักล้างกันได้นั่นแปลว่ามันสามารถเกิดจุดสะเทินได้ครับซึ่งเป็นจุดที่สนามไฟฟ้ารวมทั้งหมดจะมีค่าเท่ากับศูนย์ครับและจากที่เราเรียนมาก่อนหน้านี้ครับเราทราบว่าประจุไฟฟ้าเนี่ยมันจะกระจายอยู่ที่ผิวตัวนำทรงกลมอย่างสมมาตรใช่ไหมครับดังนั้นถ้าเกิดเราเขียนกราฟของสนามไฟฟ้าตามระยะห่างจากผิวของทรงกลมเนี่ยจุดที่อยู่ใกล้กับผิวของตัวนำทรงกลมจะมีสนามไฟฟ้าเยอะครับและสนามไฟฟ้าจะลดลงเรื่อยๆเมื่ออยู่ห่างจากผิวของตัวนำทรงกลมมากขึ้นเรื่อยๆแต่ทั้งนี้ภายในเนื้อด้านในของตัวนำทรงกลมเนี่ยจะเกิดการสะเทินหรือว่าไม่มีสนามไฟฟ้าภายในเนื้อด้านในตัวนำทรงกลมครับดังนั้นจึงสามารถบอกได้ว่าสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นภายในตัวนำทรงกลมเนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ครับ อีกประเด็นที่สำคัญครับเมื่อเรารู้แล้วว่าสนามไฟฟ้าเกิดจากการสมมติวางจุดบวกหนึ่งคูลอมป์เพื่อรู้ขนาดของสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุไฟฟ้านั้นๆแล้วถ้าเราสมมติว่าเราเปลี่ยนประจุบวกหนึ่งคูลอมป์ตัวนี้เป็นประจุบวก Q เล็กแทนล่ะประจุบวก Q เล็กตัวนี้ก็จะเจอกับแรงที่เกิดจากสนามไฟฟ้าตามกฎของคูลอมป์ครับเพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยน เค คิว ส่วน R ยกกำลังสองเป็นสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุ Q ครับดังนั้นขนาดของแรงที่เกิดขึ้นกับประจุ Q เล็กจะมีค่าเท่ากับ F เท่ากับ คิว อี ครับณจุดๆนี้น้องก็ได้เห็นอิทธิพลที่เกิดจากประจุไฟฟ้าหนึ่งตัวแล้วครับและเพื่อความเข้าใจที่มั่นคงเนี่ยเราไปทำโจทย์กันดีกว่าครับ ข้อแรกครับถ้ากำหนดให้โลกมีลักษณะเป็นทรงกลมซึ่งมีรัศมีเท่ากับ หกพันสี่ร้อย กิโลเมตรและพบว่าบริเวณใกล้ๆกับผิวโลกเนี่ยมีความเข้มสนามไฟฟ้าเท่ากับหนึ่งร้อยโวลต์ต่อเมตรจงหาปริมาณประจุไฟฟ้าบนผิวโลก สำหรับข้อนี้ครับให้เราจินตนาการว่าโลกเนี่ยคือตัวนำทรงกลมตัวหนึ่งครับโดยที่มีประจุไฟฟ้ากระจายอยู่ที่ผิวทีนี้การจะหาปริมาณประจุไฟฟ้าที่ผิวได้เนี่ยให้เราหยิบสมการสนามไฟฟ้าขึ้นมาครับโดยที่โจทย์ให้ปริมาณสนามไฟฟ้าที่ผิวโลกมาแล้วครับคือหนึ่งร้อยโวลต์ต่อเมตรส่วนค่า R ให้เราแทนด้วยจุดศูนย์กลางของโลกมาถึงที่ผิวโลกหรือว่ารัศมีของโลกนั่นเองครับซึ่งจะมีค่าเท่ากับ หกพันสี่ร้อย กิโลเมตรอย่าลืมแปลงกิโลเมตรเป็นเมตรด้วยนะครับเมื่อแทนค่าลงในสมการแล้วจะได้คำตอบมีค่าเท่ากับ สี่จุดห้าห้า คูณ สิบ ยกกำลังห้า คูลอมป์ครับ มาดูกันที่ข้อต่อมาครับ จากภาพครับกำหนดให้จุด P ในภาพเป็นจุดที่สนามไฟฟ้ามีค่าเท่ากับศูนย์จงหาว่าระยะ x มีค่าเท่ากับกี่เมตร สำหรับข้อนี้เราทราบว่าจุด P เป็นจุดสะเทินที่สนามไฟฟ้ามีค่าเท่ากับศูนย์ครับ โดยเกิดจากสนามไฟฟ้าพุ่งออกของประจุไฟฟ้าบวกสี่คูณสิบยกกำลังลบแปดคูลอมป์ซึ่งผมจะตั้งชื่อมันว่าสนามไฟฟ้า อี หนึ่ง ครับ และสนามไฟฟ้า อี หนึ่ง นี้จะหักล้างกับสนามไฟฟ้าพุ่งเข้าที่เกิดจากประจุไฟฟ้าลบเก้าคูณสิบยกกำลังลบแปดคูลอมป์ซึ่งผมจะตั้งชื่อว่าสนามไฟฟ้า อี สอง ครับ และสนามไฟฟ้าสองตัวนี้ต้องหักล้างกันเหลือศูนย์ใช่ไหมครับ ดังนั้นก็จับมันมาเท่ากันเลยครับ โดยสนามไฟฟ้า อี หนึ่ง ที่เกิดจากประจุไฟฟ้าบวกสี่คูณสิบยกกำลังลบแปดเนี่ยผมจะแทนค่า r หรือว่าระยะห่างด้วยระยะ x เมตรครับ ส่วนสนามไฟฟ้า อี สอง ที่เกิดจากประจุไฟฟ้าลบเก้าคูณสิบยกกำลังลบแปดเนี่ยผมจะแทนระยะห่างด้วยค่า x บวก ศูนย์จุดห้า ครับ ทีนี้ลองมาแก้สมการกันครับ ค่า k และก็ค่า สิบ ยกกำลังลบแปดเนี่ยจะตัดกันได้ครับ จากนั้นเป็นเรื่องของระดับคณิตศาสตร์ในตัวน้องครับ ในข้อนี้เราจะต้องใช้เทคนิคการแก้สมการยกกำลังสอง ซึ่งจะทำให้คำตอบของระยะ x มีสองค่าครับ คือลบหนึ่งส่วนห้าและก็หนึ่ง แต่ว่าค่า x ของเราที่เป็นระยะทางเนี่ยต้องมีค่าเป็นบวกเท่านั้นครับ ดังนั้นคำตอบของระยะ x จึงมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตรครับ มาดูกันที่ข้อนี้ครับ ประจุ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม วางไว้ที่สามมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ A ถ้าประจุ คิว หนึ่ง คิว สอง มีค่าเท่ากับบวก Q จงหาว่าประจุ คิว สาม จะต้องเป็นประจุชนิดใดและมีขนาดเท่าไหร่ จึงจะทำให้สนามไฟฟ้าที่จุด P มีค่าเท่ากับศูนย์ ข้อนี้ให้เราลองจินตนาการเล่นๆก่อนครับ สนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุ คิว หนึ่ง และ คิว สอง เนี่ยจะต้องเป็นสนามไฟฟ้าพุ่งออกจากการที่ประจุ คิว หนึ่ง คิว สอง เป็นประจุบวกครับ เป็นแน่แท้แล้วเนี่ยสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุ คิว สาม จะต้องเป็นสนามไฟฟ้าพุ่งเข้าครับ ดังนั้นประจุไฟฟ้า คิว สาม จะต้องเป็นประจุลบ ทีนี้เราสามารถวาดภาพสนามไฟฟ้าที่จุด P ได้ดังนี้ครับ อันดับแรกให้เราแตกสนามไฟฟ้าทุกตัวให้อยู่ในแนวแกน x แกน y ครับ โดยสนามไฟฟ้าจากประจุ คิว สาม เนี่ยจะทำมุม สี่สิบห้า องศากับสี่เหลี่ยมจัตุรัส ดังนั้นสนามไฟฟ้าตัวนี้สามารถแตกเข้าแกน x กับแกน y ได้ครับ และระยะห่างระหว่างจุด P กับประจุ คิว สาม เนี่ยให้เราใช้ความรู้เรื่องตรีโกณมิติครับ จะได้ความยาวด้านนี้มีค่าเท่ากับ a root สอง ซึ่งเราจะใช้ในการแทนค่า r ในการหาสนามไฟฟ้าจากประจุ คิว สาม ครับ ทีนี้จากตรงนี้น้องสามารถตั้งสมการได้สองสมการครับ คือ อี หนึ่ง เท่ากับ อี สาม ไซน์ สี่สิบห้า องศา หรือ อี สอง เท่ากับ อี สาม cos สี่สิบห้า องศา น้องเลือกได้เลยครับ เพราะสุดท้ายคำตอบจะมีค่าเท่ากัน ให้เราแทนค่าลงในสมการครับ โดยขนาดของ คิว หนึ่ง และ คิว สอง เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ Q ครับ เมื่อแก้สมการแล้วจะได้ขนาดของประจุ คิว สาม มีค่าเท่ากับสอง รูท สอง Q ครับ และจากที่เรารู้ตั้งแต่ต้นว่ามันจะต้องเป็นประจุลบ ดังนั้นค่าของมันจึงมีค่าเท่ากับลบสอง รูท สอง Q ครับ ข้อต่อมาครับ เมื่อนำประจุลบสองคูณสิบยกกำลังลบหกคูลอมป์เข้าไปวางณจุดจุดหนึ่งปรากฏว่ามีแรงแปดคูณสิบยกกำลังลบหกนิวตันมากระทำต่อประจุนี้ในทิศทางจากซ้ายไปขวา จงหาว่าสนามไฟฟ้าตรงจุดนั้นมีค่าเป็นยังไงครับ เรื่องราวในข้อนี้มันก็ประมาณว่าณจุดๆนี้เนี่ยมันมีสนามไฟฟ้าอยู่ครับแต่มีขนาดเท่าไหร่หรือมีทิศทางไปทางไหนเราไม่อาจทราบได้แต่เรารู้แค่ว่าเมื่อนำประจุลบขนาดลบสองคูณสิบยกกำลังลบหกคูลอมป์มาวางไว้เนี่ยมันจะเกิดเป็นแรงขนาดแปดคูณสิบยกกำลังลบหกนิวตันไปทางขวาครับดังนั้นทิศทางของสนามไฟฟ้าเนี่ยลองจินตนาการดีๆครับมันจะต้องมีต้นทางของสนามไฟฟ้าเป็นประจุบวกอยู่ทางด้านขวาครับจึงจะทำให้ประจุลบสามารถวิ่งเข้าหาได้ดังนั้นทิศทางของสนามไฟฟ้าจะต้องวิ่งจากทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายครับหรือถ้าเกิดเรามองว่าต้นทางของสนามไฟฟ้าเป็นประจุลบเนี่ยมันจะต้องอยู่ทางด้านซ้ายครับจึงจะทำให้ประจุตัวนี้วิ่งไปทางขวาดังนั้นทิศทางของสนามไฟฟ้าก็จะวิ่งจากทางด้านขวาไปทางด้านซ้ายเช่นกันครับอันดับต่อมาเราจะต้องหาขนาดของสนามไฟฟ้าให้ได้ครับโดยโจทย์ให้มาแต่ขนาดของประจุและขนาดของแรงที่เกิดขึ้นครับดังนั้นเราสามารถใช้สมการ F เท่ากับ คิว อี ได้เมื่อแทนค่าลงในสมการแล้วจะได้ขนาดของสนามไฟฟ้ามีค่าเท่ากับสี่นิวตันต่อคูลอมป์หรือว่าสี่โวลต์ต่อเมตรทิศทางไปทางด้านซ้ายครับ มาดูกันที่ข้อสุดท้ายครับ ตัวนำทรงกลมรัศมี เก้าสิบ เซนติเมตร มีประจุอยู่ที่ผิว หนึ่ง ไมโครคูลอมป์จงหาสนามไฟฟ้าที่ระยะห่าง สี่สิบห้า เซนติเมตร จากจุดศูนย์กลางของทรงกลมครับ ก่อนที่น้องจะเริ่มจรดปากกาเพื่อคำนวณเนี่ย ให้น้องลองสังเกตก่อนครับว่าจุดที่โจทย์ถามหาสนามไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ด้านในตัวนำทรงกลมครับ ซึ่งมันจะมีสนามไฟฟ้าเท่ากับศูนย์ครับ จบแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ part นี้ของเราเป็นยังไงกันบ้าง สนุกหรือเปล่าบอกกันมาได้นะครับ ถ้าน้องจะถามว่าบทนี้มีกี่ part เนี่ยตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้เลยครับ เพราะเนื้อหาที่เราเรียนกันมาจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ถึงครึ่งเลยครับ บทไฟฟ้าสถิตเนี่ยเป็นบทที่เนื้อหาค่อนข้างเยอะ แต่การคำนวณไม่ค่อยยากครับ ค่อนข้างจุกจิกซะมากกว่าสำหรับในวันนี้ช่อง I Know Physics a Little ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้า หมูเด้ง